ความเดิมตอนที่แล้ว ในช่วงเวลาสุดท้ายแห่งสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ได้เสด็จไปรับการถวายภัตตาหารจากนายจุนทะ เจ้าของสวนมะม่วงแห่งเมืองปาวาพร้อมทั้งประทานพุทธโอวาทแก่นายจุนทะและภรรยา และเสด็จดำเนินต่อไปยังเมืองกุสินารา หากแต่ระหว่างทางพระพุทธองค์กลับทรงมีพระอาการประชวรอย่างหนักเกิดทุกขเวทนายิ่งนัก แต่ในที่สุดพระองค์ก็ได้เสด็จมาถึงเมืองกุสินาราและประทับอย่างสาลวะโนทยานเพื่อเตรียมเสด็จเข้าสู่การดับขันธปรินิพพาน และได้ประทานพุทธโอวาทแก่เหล่าภิกษุที่ติดตามมาเป็นครั้งสุดท้าย บทสรุปแห่งพระมหาศาสดาผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
พุทธะ ตอนนี้เจ้าเมืองมัลละมาพบท่านแล้ว
พุทธะ การมาของท่าน ช่วยทำให้ หมู่บ้านเล็กๆนี้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
ข้าอยากจะพบพุทธะ ข้าขอพูดกับเขาหน่อยได้ไหม
เขาเหนื่อยมากแล้ว ท่านก็เห็นสภาพเขาแล้วนี่
ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่จะพูดกับเขา
แต่ว่า
ได้โปรดเถอะ ช่วยถามเขาให้ข้าทีเถิด
แล้วท่านคือใครเหรอ
ข้า คือพราหมณ์ที่ชื่อสุภัททะ
ฮะ พุทธะ ทำไมท่านเลือกเมืองกุสินารา ทำไมท่านถึงไม่เลือกที่อื่นล่ะ
อานนท์ เรายังมีงานอยู่ เรายังต้องบวชพระ รูปสุดท้ายอยู่ อานนท์ เจ้าจงเรียกสุภัททะมาตรงนี้ เราจะคุยกับเขา
พระเป็นเจ้า ข้านั้นชื่นชม ความรู้ของท่านเสมอ แต่ว่า ข้าเพิ่งโชคดีที่ได้พบกับท่านวันนี้
เจ้ามีคำถามอะไรสุภัททะ
พระเป็นเจ้า ข้าเคยได้ยินเรื่องของกูรูทางจิตวิญญาณอย่างปุรณากัสสปะมหากาลีโคสลาอาชิตเกสัมเพนสัญชัยวีลาธิปุตรานิขันธานาคปุตตะ พวกเขาเหล่านั้นได้ตรัสรู้สัมโพธิญาณเหมือนท่านหรือเปล่า
เรื่องของกูรูเหล่านั้น ในตอนนี้ มันยัง ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกสุภัททะ เรื่องสำคัญคือเรา สามารถชี้ทางไปสู่หลักธรรม ซึ่งทำให้เจ้าได้สัมโพธิญาณได้ เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้ เห็นความสุข ในความทุกข์ได้ เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้ เห็นความงามในความเกลียดชังได้ ความไม่รู้ ทำลายมนุษย์ จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้ แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอม มันก็จะหยุด ความกังวลและความทุกข์ได้ จากนั้นความรัก และการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน หากว่าเจ้า ไม่ใช่พุทธะ เจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธ และหากเจ้า สนใจในศาสนาพุทธ เจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน
พระองค์ ท่านจะบวชให้ข้าได้ไหม
อนุรุทธะ พาสุภัททะไปเตรียมบวชเป็นภิกษุที
ตอนนี้เหรอท่าน
สุภัททะ จะบวชเป็นภิกษุเดี๋ยวนี้แล้ว เขาจะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายของเรา สุภัททะ ความสามารถในการรู้ตื่น คือพุทธะ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
เส้นทางที่ผู้รู้ตื่น เดินตามไปนั้น คือพระธรรม
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ความตั้งใจจริงของเจ้า การตั้งสติของเจ้า การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ภิกษุทั้งหลาย หากว่าพวกท่านมีข้อสงสัย หรือมีความสับสน ในหลักธรรมของเรา จงถามเรามาเลยตอนนี้ จงอย่าพลาดโอกาสนี้